สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับสายฟ้าจ้างกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็ จะมาเล่นเกมทำอาหารนะคะ เป็นเกมที่เขาสั่งอาหารมาเราก็จะทำให้เนาะก็อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้เว็บไปด้านล่างนะคะ เอาไว้สำหรับเล่นเกมนี้ไม่ได้เกมโหลดนะคะ อันนี้ก็ ดูมาจาก UE Unicorn นะคะ ก็เลยเล่นๆมาโอเคก็กดเข้าไป มันจะมีข้างๆด้วยนะ แต่นี้เราถ่ายแต่หน้าจอมันจะเป็นเนื้อผักมะเขือเทศ เอานี่ไปด้วยสิ เอาไป อย่างแรกเราจะหั่นเนื้อก่อนเนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทำไมหั่นสวยมากเลยอะ หั่นสวยมาก ต่อไป ผัก จึบจึบจึบอ้าวแค่นี้เองเหรอ <laughs> โอ้โห มีการทุบแล้วมาด้วย ต่อไปเราจะหั่น เราจะเอามะเขือเทศมาทำไมเนี่ย ชึบชึบ ตุบ เอาสะเทศเลย เขาบอกว่าไม่ต้องการนี้นะ เราจะเอาไปต้มเลยเนาะ ไม่ต้องการซอสนะ เราก็จะเอาไปต้มเลย นี่ต้ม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  ฮะเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว หยุด <laughs> ให้ฉันกินใช่ไหม โอเคค่ะ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าจะให้ฉันกิน น่าอร่อยจริงปะวะ ฮ่าเป็นไงล่ะ ดี
I love you, baby.
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยเนาะ ถ้าอยากชมต่อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันจ้า